สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวหน้าเขา ที่ท่าชนะนะคะ เขาแม่นางสงนะคะ เนี่ยสถานที่อย่างนี้นะคะ จะเป็นเขาแม่นางสงนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ริมชายเขา ใครที่ยังไม่เคยมาก็มาเที่ยวได้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ จัดสวนไว้สวยมากค่ะ เดี๋ยวกุหลาบแดงพาเดินเที่ยวนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ จัดสวนสวยนะคะ ดูบรรยากาศ โอเค บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่น้ำตกนะคะ สวยมากตรงนั้น เห็นไหมคะ น้ำตกไหล สวยมากค่ะ เขาจัดไว้สวยมากเลยค่ะ ดอกไม้ บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยค่ะ จัดไว้สวยมากนะคะ เป็นสถานที่ที่หินเยอะมากนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยมากค่ะ สวยร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ สวยมาก สดชื่นค่ะตรงนี้ อากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะ บรรยากาศ เนี่ยค่ะ เขาสูงมากเลย หินก็สวยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ เป็นสถานที่ที่อากาศดีมากๆค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโขดหินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โขดหินที่สวยงาม สวยมากๆค่ะ ดูนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ยังมีอีกหลายที่นะคะ ที่เดินไปแล้วก็ที่มองเห็นเขาสูงๆด้านหน้านะคะ นะคะ จะเป็นเส้นทางนะคะ ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ดูนะคะบรรยากาศ เนี่ยค่ะ เขา ภูเขาหินสวยมากๆนะคะ เขาจัดไว้สวยงามมากๆเลยค่ะ และนี่เป็นหินธรรมชาติที่อยู่แบบนี้อยู่นะคะ แค่เขามาตัดหญ้าดูแลทำความสะอาด ก็ทำให้มันสวยแล้วค่ะ ด้านหน้าก็ยังมีอีกเยอะนะคะ ที่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นหินที่สวยๆทั้งนั้นเลย นะคะ นั่นไงค่ะ นะสถานที่ยังกว้างไกลนะคะ รอบลูกเขาเลยนะคะ เพื่อนใครที่ยังไม่เคยมานะคะ ก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ มาพักผ่อนกันได้นะคะ สถานที่อย่างนี้ เขาเพิ่ง เปิดนะคะ เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานเองนะคะ เนี่ย วิวสวยธรรมชาติดีค่ะ สถานที่สวยงามนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟ มีสถานที่เด็กเล่นนะคะ เย็นมากเลยนะคะ บรรยากาศ นี่นะคะ หินสวยมากๆเลย นะคะ สุดยอดเลยค่ะ ต้นไม้เนี่ยคือแบบ ร่มเย็นมากๆ อันนี้เป็นต้นขอยนะคะ เป็นต้นข่อยนะคะ ดูนะคะ สวยมาก สวยมากๆนะคะ หินสวยงาม นะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลย เป็นธรรมชาติ จาก เขาทั้งนั้นเลยนะคะ ยิ่งข้างบนยิ่งสวยเลยค่ะ โขดหินอย่างสวยเลยนะคะ เย็นมากเลยค่ะ อากาศแบบนี้เย็นมากๆ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาก็สามารถ มาเที่ยวพักผ่อนกันได้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ สวยงาม ธรรมชาติสวยจริงๆค่ะ อยากจะยืนมุมไหนก็ได้นะคะ มีทั้ง สนามเด็กเล่น มีร้านกาแฟ มีจุดถ่ายชมวิวหลายๆที่นะคะ มีทั้ง ที่น้ำตกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กุหลาบแดงขอ จบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ มันยาวเกินนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาก็ ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ